เรียบร้อยค่ะ กับหมึกไข่กุ้งสดแซลมอนจ้า กุ้งสุกหมึกไข่ไข่ปูค่ะ ฉ่ำๆกันเลยกับผักรวมนะคะนี่ จ้ะเรียบร้อยค่ะ กับเมนูปูม้าสุกหมึกไข่นะคะ ไข่แมงดาจ้า ฉ่ำๆเลยสำหรับออนไลน์สามารถตามเมนูได้ค่ะ นี่ น่าทานมากอันนี้เหมือนไข่มุกเลย
โอ้ย
ฉ่ำๆค่ะ
วนไปหนึ่งรอบ
จ้ะ
สวัสดีครับตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเวลายำนะครับเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันก่อนเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ สวัสดีเจ๊หนึ่ง ก่อนที่จะมายำนะครับเราก็ไปดูวัตถุดิบกันก่อนเลยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเป็นองุ่นนะแล้วก็มีข้าวโพดนะครับถ้าใครสั่งผักรวมก็มีมะม่วงข้าวโพดไหลบัวนะครับ ส่วนนี้นะครับปูมานะครับ ปูมาแล้วก็จะใช้ไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปูสุกปูสดนะครับ ส่วนกุ้งสดนะครับเจ๊หนึ่งก็เอากระเพาะที่หัวออกแล้วนะครับ แล้วก็เส้นดำที่หลังออกแล้วนะจ๊ะ เส้นดำเราก็ใช้วิธีการงัดนะครับ นี่ ส่วนวัตถุดิบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นไข่ปลาริวกิวนะครับไข่ปูนะครับไข่แมงดาหมึกไข่กุ้งสุกกั้งสุกนะครับแล้วก็แซลมอนหอยแครงครับ
สวัสดีค่ะอยู่ร้านยำเจ๊หนึ่งนะคะเรามาเปิดเมนูแรกกันเลยค่ะกับเมนูกุ้งสุกหมึกไข่ไข่ปูนะคะ กุ้งสุกหมึกไข่ไข่ปูค่ะ ฉ่ำๆกันเลยกับผักรวมนะคะนี่
ผักรวมมีอะไรบ้างเจ๊หนึ่ง
ข้าวโพดมะม่วงไหลบัวจ้ะถ้าผลไม้รวมเราก็จะมีแอปเปิ้ลองุ่นนะคะ
สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็ถามว่ามีจัดส่งออนไลน์ด้วยเหรอเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะมีจัดส่งตลอดทุกอาทิตย์นะคะถ้าอาทิตย์ไหนเราไม่ว่างเราก็จะผัดเป็นอาทิตย์เว้นอาทิตย์เนี้ยค่ะ ก็สามารถสั่งทักกันมาได้ค่ะเดี๋ยวจัดบอกคิวได้สะดวกก็แจ้งมาเลยว่ารับค่ะ ขอบคุณนะคะ คนสวยเจ้าประจำ แน่นๆหนักๆ จ้าเมนูต่อไปนะคะกับยำกุ้งสุกข้าวโพดค่ะเผ็ดน้อยจ้า เรียบร้อยจ้า
ต่อไปจ้า
กับเมนูหมึกไข่กุ้งสดแล้วก็แซลมอนจ้า ปลาร้าผักรวม รอสักครู่นะจ๊ะ
เจ๊หนึ่ง แล้วหยุดวันอะไร
หยุดวันพรุ่งนี้ปกติหยุดทุกวันจันทร์ค่ะแต่พรุ่งนี้เจ๊หนึ่งไปกฐินนะคลิปนี้ลงเลยหรือเปล่าเนี่ย
ปกติ ลงเลยนะครับถ้าไม่ขี้เกียจ ลูกค้าเริ่มมา
ได้แล้วค่ะด้านหลังเลยค่ะ
น้อง โอเล็กคนนี้หนึ่งนะเจ๊หนึ่ง
ใช่ เราโคเลยให้แล้วส่วนหนึ่ง กุ้งสด เท่าไหร่ลูก
ปกติร้านเจ๊หนึ่งจะอยู่ทุกวันจันทร์นะครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าอาทิตย์นี้หยุดวันอาทิตย์ด้วยนะคะอาทิตย์ที่3นะคะเจ๊หนึ่งไปกฐินนะ ไปเลี้ยงโรงทาน เรียบร้อยค่ะกับหมึกไข่กุ้งสดแซลมอนจ้า แล้วลูกอ่ะ เมนูต่อไปกับหมูยอข้าวโพดผักหมูยอผักรวม จ้าเรียบร้อยค่ะ เมนูต่อไปนะคะปลาร้ากุ้งสดหมึกไข่ค่ะ คิวที่11จ้า
อะไร
ด้านหลังเลยค่ะคิวที่9จดด้านนี้ค่ะลูก หมึกไข่นะคะเน้นๆ คิวที่11อยู่ไหมคะขึ้นรับของด้านบนเลยจ้า250จ้า
standby แล้ว
หนูคิวที่เท่าไหร่12เรียบร้อยค่ะกุ้งสดหมึกไข่จ้า กุ้งทูโทนเมนูต่อไปกับกุ้งทูโทนนะคะโกเลโกเลน้ำปลาร้าเลย กุ้งสดจ้า กุ้งสุกจ้า โกเลนะคะ เพิ่มเติมคือปลาร้านัวๆ โคตรม่วงไหลบัวทานได้ทุกอย่างไหม ตอนนี้แต่ทานได้อยู่ใช่ไหม มะม่วงได้ นัวๆไปเลยจ้ะ รวบนี่ค่ะฉ่ำๆเลย กุ้งทูโทนนะคะบางคนสงสัยว่ากุ้งทูโทนคืออะไรเนาะสดสุกรวมกันนะคะสองสีจ้าเรียบร้อยจ้าเมนูต่อไปจ้ะ หมึกไข่ ปูม้าสุก คิวที่14อยู่ไหมคะ14มาหรือยัง
รับที่มารับกันน้อยเลยจ้ะปุ๊บ เบอร์9ใช่ไหมจ๊ะ
เบอร์อะไรไม่ใช่เบอร์9
เบอร์อะไรจ๊ะ
เบอร์06ป่ะ
เบอร์6ลูก
เบอร์9เข้าไปแล้ว จะแอดด้วยไข่แมงดาเพิ่มนะจ๊ะ
โอ้โหแน่นเลย
จ้ะเรียบร้อยค่ะกับเมนูปูม้าสุกหมึกไข่นะคะไข่แมงดาจ้า ฉ่ำๆเลยสำหรับออนไลน์สามารถตามเมนูได้ค่ะ นี่
อันนี้เขาก็ mix เองนะเจ๊หนึ่งลูกค้ามิกเอง
ใช่ค่ะลูกค้าอยากกินอะไรก็มารวมกันเองได้เลย จ้า
จ้า
เมนูต่อไปกับกั้งแซลมอนนะคะปลาร้าผัดรวม จดแล้วรอได้เลยนะคะ
กั้งจะกินเหมือนปูนะเจ๊หนึ่ง
เนื้อปูสุก แต่ถ้าสดเหมือนกุ้งเหมือนกุ้งสด กั้งไข่ทุกตัวเลย ที่ร้านจะใช้เป็นกั้งสุกไข่ ไข่ทุกตัวเลยค่ะ
ถ้าไม่มีไข่เราก็จะฉีดไข่เข้าไป
ไม่ฉีดหรอกค่ะมันฉีดไม่ได้
<laughs> เห็นคนจีนเขาทำได้
ก็จีนทำแต่ไทยไม่ทำไง
ก็เอาไข่แดงฉีดไปอะ
เราคนไทยไม่ใช่จีนค่ะ <laughs> เราแค่เจ๊กกบฏ นี่
เมนูอะไรเจ๊หนึ่ง
กั้งสุกแซลมอนจ้า กระดิกน่าจะตีนิ้วค่ะ
เยิ้มๆเลย
เรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้า จ้ะ สุกหมูยอ
สำหรับออนไลน์เราก็มีเป็นรอบๆไปนะเจ๊หนึ่งนะหนึ่งอาทิตย์จะมีหนึ่งครั้ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าใครฉุกเฉินด่วนหรือว่ามี
ต้องแจ้งและคุยกันก่อนได้ค่ะว่าเราจะมีวันนี้วันนี้แต่ปีใหม่นะคะเจ๊หนึ่งบอกเลยเจ๊หนึ่งงดส่งของนะคะ
ปีใหม่ต้องแจ้ง
เพราะว่าเราหยุดอินเตอร์หยุดรับของตั้งแต่วันที่24แล้วค่ะ
เนาะ แบบนะครับ
ช่วงปีใหม่รับหลังวันที่2ไปแล้วนะคะออเดอร์จะเปิดอีกทีหลังปีใหม่เลย
ทำไหมลูก ที่มันช้า
ถ้าใครจะหวังว่ากินยำเจ๊หนึ่งช่วงปีใหม่นะอดนะคะต้องมาหาเจ๊หนึ่งเองนะเจ๊หนึ่งไม่สามารถจัดส่งออนไลน์ได้ทั่วประเทศนะเพราะอินเตอร์เขาหยุดทำงานนะคะ นี่กุ้งสุกหมูยอค่ะ ทำไปเลย
หมูยอเนื้อแน่นๆเด้งๆเลยเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ
กับกุ้งสุกนะ
ของเรา เนื้อจะไม่แย่นะเจ๊หนึ่งเลือกเรานึ่งเอานะคะของเราสุกแล้ว
ต้องบอกว่ากุ้งสุกอ่ะเจ๊หนึ่งก็เอากระเพาะที่หัวออกแล้วนะแล้วก็เส้นดำที่หลังออกแล้วนะ
จ้าเรียบร้อยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกุ้งสุกกุ้งสดนะครับเราทำให้หมดเลยนะครับสะอาดแน่นอนปลอดภัยจ้า
เรา
เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยเจ๊หนึ่ง
มาปิดกันด้วยเมนูนี้เลยนะคะกับกั้งสุกปูม้าสดนะคะไข่ปลาค่ะผักรวมปลาร้าจ้ะ
เจ๊หนึ่งฝากเข้าไปกดติดตาม YouTube ให้หน่อย
โอ้ย นี่ ทั้งเพจทั้ง YouTube ไหม หรือเอาทุกด้านเลย
ดูหน้าเลย
<laughs> แต่เจ๊หนึ่งมีทั้งเพจ TikTok แล้วก็ YouTube นะคะ ท่านใดที่ติดตามช่องทางไหนก็สามารถแอดสามารถกดไลค์กดแชร์กันได้ค่ะ สามารถฝากแนะนำเพื่อนใช่
เข้าไปดูได้
แนะนำเพื่อนได้ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ดูคลิปบ่อยๆ ใครเข้ามาชมแล้วก็สามารถกดติดตามได้เนาะ
ดูคลิปบ่อยน้ำหนักก็จะขึ้นบ่อยนะขึ้นเยอะขึ้น
ใช่ค่ะ <laughs> อยากกินนะ บางท่านดูมา2-3 วันมาเลยก็มีนะคะ ก็บอกขอบคุณมากๆเลย นั่งรถไฟมีก็มานะคะ จาก อะไรนะ ล่าสุดนี้ก็จะมีจากปทุมธานีนะคะแล้วก็ตลิ่งชันนะคะ
มีสองเจ้าเลยไหม
ต้องขอบคุณ FC จาก2ที่นี่เลย มาล่าสุดเมื่อเร็วๆนี้เอง น่ารักมาก สารนั่งรถไฟมาแล้วก็นั่งรถไฟกลับนะคะ นี่กั้งไข่นะคะ ไข่ทุกตัวเลย ฉ่ำๆเน้นๆ ขึ้นมาด้านหลังเลยค่ะลูก พร้อมยัง พร้อมเสียตังค์แล้วใช่ไหมคะ <laughs> ยอด600 บาทค่ะลูก สแกนได้เลย น้องดูยอดด้วยนะ พี่เขาโอนนะครับ บิลนี้
โอ้
ปูม้ากั้งสุก กั้งเป็นกั้งไข่นะคะ บอกเลยว่ากั้งไข่
ยังไม่หมดนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ ยังเหลือไข่ปลา น้องแอดไข่ปลาเพิ่มด้วย
อลังอลัง
ไข่ปลาเราก็สีน่าทานมาก อันนี้เหมือนไข่มุกเลย
โอ้ย
จำๆค่ะ
วนไปหนึ่งรอบ
จ้ะ
หนึ่งกลุ่มเจ๊หนึ่ง
เจ๊หนึ่งก็ฝากสำหรับ YouTube ด้วยนะคะสำหรับออนไลน์ด้วยค่ะ ก็สามารถสั่งกันได้ทุกสัปดาห์ สามารถยื่นพร้อมเดือนไหนอะไรถามคิวก่อนล่วงหน้าได้สะดวกก็
ถ้าไม่เอาก็บอกถ้าไม่เอาหรือยังไงก็บอกว่าผ่านก่อน
วางแผน ตอบผ่านค่ะผ่านได้ค่ะ
ได้เลยนะเจ๊หนึ่งนะ
สามารถยินดี
ไม่ต้องเกรงใจกันนะครับ
ใช่ค่ะ บางคนนี่เงียบไปเลยไม่รู้หลับไปหรือเปล่าคะ
<laughs>
ได้โอเคค่ะ
ครับบ๊ายบายจ้าโหน่าทานมากเลยเจ๊หนึ่ง
จ้ะ บ๊ายบายค่ะ
ครับ